วันที่ 29 กรกฎาคม 2557 ณ ห้องประชุมโรงแรมบ้านเชียง ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี อุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีได้จัดอบรมยกระดับและรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีนายพัฒทองกิติวัฒน์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการข่าว อุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีได้มาเป็นประธานในการอบรมครั้งนี้ ในการฝึกอบรมครั้งนี้เป็นไปตามโครงการส่งเสริมการลงทุนภาคอุตสาหกรรมและยกระดับมาตรฐานการผลิตภาคอุตสาหกรรม กิจกรรม การเพิ่มศักยภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือมผช.ซึ่งเป็นโครงการภายใต้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอุดรธานีปีงบประมาณ 2557 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์และแบ่งกลุ่มอภิปรายข้อปัญหาและแนวทางแก้ไขในการควบคุมและรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนของแต่ละท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยมีผู้ผลิตชุมชนและท้องถิ่นที่ผ่านการรองรับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือมผช.เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 250 คน และได้รับการสนับสนุนวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการควบคุมผลิตภัณฑ์และให้คำปรึกษาแนะนำด้านอุตสาหกรรมจากอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้แนวโน้มความต้องการของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ส่วนใหญ่ต้องการความมั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อไปจะปลอดภัยต่อการใช้งานหรือการบริโภค มีคุณภาพสม่ำเสมอหรือไม่ด้อยไปกว่าเดิม คุณภาพที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ต้องการคือต้องมีความปลอดภัย มีลักษณะเฉพาะที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค ความสะดวกในการบริโภคสินค้านั้น และประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ผู้บริโภคยังต้องการความมั่นใจว่าทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตจะต้องผ่านการเอาใจใส่เป็นอย่างดี ดังนั้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ มีการควบคุมกระบวนการผลิตที่ดี จึงถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับของสินค้า แต่หมายถึงการอยู่รอดของกิจการในอนาคตนั้นๆด้วย สำหรับการนำเทคนิคการควบคุมคุณภาพไปใช้ในกระบวนการผลิต เช่นการคัดเลือกวัตถุดิบ การควบคุมการผลิต เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผู้ผลิตชุมชน สามารถสร้างความพึงพอใจ สร้างความมั่นใจ และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคได้ พร้อมทั้งให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานีมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือมผช.ที่เคยกำหนดไว้ดังกล่าว